นี่น่าจะเป็นพิซซ่าที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยทานมาเลยครับ บอกเลยนะครับว่าลูกค้า PokPok ของเราเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะนี่คือพิซซ่า Amore พระรามสามร้านนี้ใช้วัตถุดิบนำเข้าจากอิตาเลียนทั้งหมดเลยนะครับ แป้งพิซซ่าเป็นแป้งสดไม่ฟอกสี หมักนานหลายชั่วโมง อบสดใหม่ หอมฟุ้งจากเตานะครับ กลิ่นเนี่ยโชยมาแต่ไกลเลยนะ
แอดก็มาชิมหลายเมนูมากๆก็เลยขอทางร้านให้ทำแค่สี่ชิ้นพอปกติเนี่ยจะมีหกชิ้นนะครับ
เมนูที่ห้ามพลาดนะครับพิซซ่าทรัฟเฟิลกลิ่นทรัฟเฟิลหอมละมุนนะครับพร้อมเห็ดแน่นๆ แป้งบางขอบหนา กัดเข้าไปเนี่ยดังกรึบๆเลยนะ สไตล์เนเปิลแท้ๆเลย พิซซ่าเปปเปอโรนี่เผ็ดนิดชีสแน่นรสเข้มข้นจัดเต็มเลยครับ พิซซ่ามอนทาเดล่าใส่แฮมอิตาเลียนยอดฮิต ถ้าเพิ่มซอสพิเศษของทางร้านไปเนี่ยคืออร่อยอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับ พิซซ่าชีสครับใส่ชีสแบบจุกๆ กัดไปคำไหนก็ได้ชีสแน่นๆ มาถึงเมนูที่แอดรักมากๆเลยนะ ลาซานญ่าใช้มะเขือเทศสดเคี่ยวกับเนื้อหมูนะครับหนึ่งวันเต็มเคี่ยวจนได้น้ำสต๊อกจากหมูนะครับทำให้มีความเข้มข้นได้รสแท้ๆจากเนื้อสัตว์และมะเขือเทศจริงๆเลยนะครับ ส่วนใครชอบสปาเกตตี้ต้องทรัฟเฟิลครีมเบคอนเส้นเหนียวนุ่มหอมทรัฟเฟิลมากเลยนะครับตัดกับเบคอนเค็มๆมันๆเนี่ยลงตัวมากๆ หรือจะเป็น aglio ที่ใส่พริกกระเทียมน้ำมันมะกอกนะครับโรยด้วยเบคอนหอมๆก็ดีงามไม่แพ้กันเลยนะ และอีกเมนูที่แอดอยากให้ลองมากๆนะครับคือ chicken New Orleans รสเห็ดอ่อนนะครับหมักด้วยปาปริก้ากัดแล้วกรุบๆนะครับเคี้ยวเพลินมากๆเลยครับทางร้านเนี่ยยังมีเมนูอร่อยๆอีกมากมายเลยนะ มีครบทั้งเครื่องดื่มของหวานของคาว ร้านเนี่ยจะติดอยู่กับอู่ซ่อมรถนะครับ แต่เปิด Google Map แล้วพิมพ์พิซซ่า Amore พระรามสามเนี่ยก็เจอเลยนะ ใครยังไม่เคยลองเนี่ยสั่งกับ PokPok ด่วนๆเลยนะครับ ร้านเนี้ยอร่อยจัดเต็มแน่นอน ไม่สั่งเนี่ยถือว่าพลาดมากๆเลย